โดยก่อนฆ่าตัวตายเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความบอกว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ได้พักและสงบของคุณ May this day bring you rest and peace นะครับ อย่างไรก็ตามรายงานไม่ได้บอกว่าเคสตีซึ่งเธอมีอาชีพเป็นผู้สื่อข่าวทีวีช่อง Extra เนี่ย มีเหตุจูงใจอะไรถึงกับต้องฆ่าตัวตาย แต่ทว่าทางด้าน New York Post เนี่ยนะครับเขาได้รายงานว่าเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 เนี่ยเธอได้ออกมาพูดผ่านทาง Facebook เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเธอเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเกี่ยวกับความเครียดสะสมอยู่ โดยในครั้งนั้นเนี่ยเธอได้บอกว่าเธอได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อดูแลสุขภาพจิตของเธอเอง และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเธอต้องคุยกับที่ปรึกษาอยู่ตลอด ซึ่งช่วยเธอได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงที่มีความสุขหรือว่าชีวิตมีความวุ่นวาย เธอก็จะปรึกษา consult กับจิตแพทย์นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เธอไม่ได้พูดคุยกับที่ปรึกษาเนี่ยเธอก็จะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แสนอึดอัดมาก อันนี้ก็สิ่งที่เคยพูดไว้เมื่อปี